สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับคุณครูตุ๊กในการเรียนรายวิชาภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยังคงอยู่ในเรื่องเดิมค่ะคือเรื่องคำพ้องเสียง ถ้าเด็กๆตั้งใจเรียนรับรองว่าท้ายคาบเราได้เล่นเกมกันอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเราไปทบทวนความรู้เรื่องที่เรียนไปในครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ คำพ้องเสียงหมายถึงคำที่อ่านเหมือนกันแต่เขียนต่างกันและความหมายก็ต่างกันด้วย คำพ้องเสียงอาจทำให้มีปัญหาในการเขียนเพราะว่าอ่านออกเสียงเหมือนกันนั่นเอง ในการเขียนคำพ้องเสียงเราจึงต้องดูความหมายของคำเพื่อช่วยในการเขียนคำได้อย่างถูกต้อง คุณครูมีตัวอย่างคำพ้องเสียงเป็นชุดๆให้เราได้เรียนเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชุดที่1กันเลยชุดที่1คำพ้องเสียงที่ออกเสียงการนะคะก็จะมี1การที่เป็นตัวรอเรือสะกดแปลว่างาน การที่เป็นลอลิงสะกดแปลว่าเวลา การลอจุฬาสะกดแปลว่าดำ อย่างจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะแปลว่าแม่น้ำดำนะคะเพราะว่าสินและสินทุแปลว่าแม่น้ำการ4นะคะรอเรือนอเนนกรันแปลว่าเหตุเหตุการณ์ส่วนการ5ต่อเต่ากรันแปลว่าเป็นที่รักนะชื่อคนบางทีก็จะมีคำว่าการนี้อยู่ด้วย ต่อไปค่ะคำพ้องเสียงที่อ่านออกเสียง สัน นะคะจริงๆมีหลายสันเลยแต่ว่าคุณครูจะเลือกคำที่เหมาะสมกับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4อย่างเรานะสันแรกแปลว่าส่วนหนาของมีด สันที่เป็นรอหันแปลว่าเลือกคัด สันรอหันพอพานการันแปลว่าทั้งหมด สันสี่นะแปลว่าสงบอย่างสุขสันก็จะเขียนแบบนี้ สันห้า แปลว่าที่รกทึบอย่างไพรสันก็จะแปลว่าป่าทึบ คำพ้องเสียงชุดต่อไป คำพ้องเสียงที่อ่านออกเสียงมาด นะก็จะมีมาดที่แปลว่าคาดหวัง มาดเครื่องวัด มาดสอเสือสะกดแปลว่าเดือน ถ้ามาดสอสาราสะกดแปลว่าทอง คำพ้องเสียงที่อ่านออกเสียง ทัน1ทันแปลว่าเท่าเทียมนะคะอย่างวิ่งทันกัน ทัน2ที่เป็นต่อเต่ากรันแปลว่าฟัน อย่างไปพบทันตแพทย์ก็คือไปพบหมอรักษาฟัน ทัน3ก็คือโทษจากความผิดนะคะโทษทัน ทัน4นะแปลว่าคุณงามความดีบางครั้งเขาจะตัดไม้ทันตฆาตทิ้งก็เหลือคำว่าทำความหมายก็จะแบบนี้เหมือนกันทัน5แปลว่าข้าวเปลือก คำพ้องเสียงที่อ่านออกเสียงศาสตร์ ศาสตร์หนึ่งก็คือซัดไปเช่นศาสตร์น้ำ ศาสตร์สองเป็นเทศกาลทำบุญเดือน10ศาสตร์สามก็คือคำสั่งสอนนะคะอย่างเช่นศาสนา ศาสตร์เนี่ยความหมายเหมือนกัน ศาสตร์สี่นักเรียนจะคุ้นๆกับคำนี้เพราะว่าพบในวิชา ต่างๆนะคะอย่างวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะมันแปลว่าวิชานั่นเอง คำพ้องเสียงที่อ่านออกเสียง โจทย์ โจทย์หนึ่งนะโจทย์จันเคยได้ยินไหมคะแปลว่าเล่าลือ โจทย์สองก็ไก่กรัน ก็คือผู้กล่าวหา นะก็จะมีโจทย์มีจำเลยนะ โจทย์สามโจทย์ยอยักษ์การันก็คือปัญหาเลขนะโจทย์ปัญหา คำพ้องเสียงที่อ่านออกเสียงจันนะ จันหนึ่งคือดอกจันเครื่องหมายดอกจัน จันสองก็คือพระจันทร์ จันสามที่เป็นทหารนอหนูการันก็คือไม้จันนะคะเป็น ต้นไม้หรือดอกไม้จันนะที่วางที่ เวลาไปงานศพอย่างนี้ก็จะใช้จันนี้เหมือนกันนะจันสี่ก็คือสุราอย่างน้ำจัน จันห้านะคะหรือบางครั้งเขาจะเขียนว่าจันยา นั่นก็คือความประพฤติคำพ้องเสียงต่อไปค่ะอ่านออกเสียงบาท บาทแรกคือทำให้เกิดบาดแผล บาทที่เป็นต่อเต่าสะกดแปลว่าตก นะเช่นอุกกาบาต แต่บาทพระกับตักบาตรไม่ได้เขียนอย่างนี้นะคะจะเป็นบอยไม้สระอาตอเต่ารอเรือ บาทสามแปลว่าเท้า บาทสี่แปลว่าบ่วงบ่วงบาท แล้วก็บาทห้านะคะกอไก่กะลันหรือลูกบาทเนี่ยจะแปลว่าปริมาตร คำพ้องเสียงที่อ่านออกเสียงพุธ นะคะพุธแรกก็เป็นชื่อไม้ดอกค่ะ พุธสองวันที่สี่ของสัปดาห์ พุธสามพระพุทธเจ้า และคำพ้องเสียงชุดสุดท้ายคำพ้องเสียงที่อ่านออกเสียงราช ราชหนึ่งคือเทของเหลว ราชสองคือพระเจ้าแผ่นดิน ราชสามนะคะเป็น ความเป็นพระราชานะคะสองกับสามเนี่ยจะความหมายใกล้เคียงกัน ราชสี่นะหรือว่าถ้าตัดมหันตคาทิ้งเป็นคำว่าราษฎรนะความหมายก็จะแปลว่าพลเมืองของประเทศ เอาละเอาละถึงเวลาของคนเก่งกันแล้วนะคะมาเล่นเกมกันค่ะเกมพ้องเสียงไหนใส่ให้ถูกกติกาการเล่นเกมก็คือคุณครูจะมีความหมายของคำมาให้นะคะให้เราเลือกคำให้ตรงกับความหมายนั้น ถามเร็วตอบเร็วนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ข้อหนึ่งมาเลยค่ะ การไหนแปลว่าเวลา การหนึ่งหรือการสองคะ การที่แปลว่าเวลาคือการคำที่2ค่ะ ส่วนการแรกแปลว่ากิจธุระงาน ต่อไป เขี้ยวไหนแปลว่าฟันซี่ที่แหลมคมของคนและสัตว์บางชนิด เขี้ยวไหนเอ่ย เขี้ยวที่1ค่ะ ส่วนเขี้ยวที่2แปลว่า ต้มนานๆเพื่อให้งวดให้ข้นหรือให้เปื่อย นะคำนี้เมื่อวานเราก็เจอกันนะ ต่อไปค่ะ สันไหนคะ แปลว่าคัดเลือก สันไหนคะ เมื่อสักครู่เราก็ได้เรียนกันไป สันคำที่1ค่ะ ส่วนคำที่2ก็คือสร้างขึ้นทำให้เกิดขึ้น นะ สร้างสรรค์ ต่อไปค่ะ ชนไหนแปลว่าน้ำหรือสายน้ำ ชนคำที่2ค่ะ ส่วนชนแรกก็คือ กระทบหรือปะทะกันโดยแรง ข้อต่อไป กำนันไหนคะ คือของที่ให้ด้วยความนับถือ กำนัน1หรือกำนัน2กำนัน2ค่ะ ส่วนกำนันแรกก็คือตำแหน่งผู้ปกครองลูกบ้าน ข้าไหนเอ่ย แปลว่าบ่าวไพร่ คนรับใช้ ข้าไหนคะ ข้า2ค่ะ ส่วนข้าแรกก็คือทำให้ตาย ทำลายชีวิต และ ต่อไป โจทย์ไหนคะกอไก่การันหรือยอยักษ์การันที่แปลว่า ผู้กล่าวหา บุคคลผู้ยื่นฟ้องคดีต่อศาล โจทย์ที่ถูกต้องก็คือโจทย์1ค่ะ ส่วนโจทย์2ยอยักษ์การันก็คือคำถามในวิชาคณิตศาสตร์ที่ตั้งให้คิดคำตอบนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วเมื่อวานเราก็เรียนคำนี้ กันไหนคะแปลว่าหูหรือใบหู กันที่2ค่ะ ส่วนกันที่1ก็คือกีดขวางไว้ไม่ให้เข้ามาหรือออกไป จบเกมกันไปแล้วไหนใครตอบถูกทุกข้อคะ โอ้โห เยี่ยมมากค่ะ แต่เกมเรามีทั้งหมด8ข้อนะคะ ถ้าเรียนผิด 2-3 ข้อเนี่ยก็เก่งแล้ว ใครที่ผิดหลายข้อไม่เป็นไรนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่เรียนไปแล้ว นะเพื่อทบทวนความรู้ เอาล่ะ เด็กๆ เป็นไงบ้างคะกับการเรียนออนไลน์ บางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะเหนื่อยเนาะกับการทำความเข้าใจเนื้อหา ยังไงก็ตามนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้กับคนเก่งทุกคน สู้ๆนะคะ อย่าลืมทำแบบทดสอบกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ครูตุ๊กลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ